เปิดแชทสุดท้ายผู้กำกับเบิ้มกับผู้สื่อข่าว ตอบสั้นๆ สิ่งที่เจอหนักคดีของสารวัตรแบงค์ ต้องบอกว่าเราจะพาทุกท่านมาเปิดแชทข้อความสุดท้ายของผู้กำกับเบิ้มกับผู้สื่อข่าว สิ่งที่เจอหนักหลังปิดชีพคดีสารวัตรแบงค์จากความคืบหน้าล่าสุดในพิธีพระราชทานเพลิงศพของผู้กำกับเบิ้มโดยบิ๊กต่อหรือพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบ.ตร.ได้เดินทางไปร่วมงานศพของผู้กำกับเบิ้มด้วยตัวเอง นอกจากนี้ยังมีข้าราชการระดับสูงในจังหวัด เพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น 39 และนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น 55 เข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยของชำร่วยงานฌาปนกิจของผู้กำกับเบิ้มนั้นเป็นพระเครื่องด้านหน้าสลักเป็นพระนอนจากวัดโพกรุงเทพ ด้านหลังสลักพระพุทธบาทมงคล 100 ปี 2460 นอกจากนี้ยังมีหนังสือที่ระลึกผู้กำกับเบิ้ม เนื้อหาจะมีจากประวัติข้อความไว้อาลัยจากผู้บังคับบัญชา แล้วก็ยังมีรูปภาพของผู้กำกับเบิ้มหลากหลายอิริยาบถ ด้านในมีคำอาลัยจากพ่อแม่และบทสวดมนต์และล่าสุดเราจะพาทุกท่านมาเปิดแชทข้อความสุดท้ายจากผู้กำกับเบิ้มกับผู้สื่อข่าว สิ่งที่เจอหนักหลังปิดชีพคดีสารวัตรแบงค์โดยผู้กำกับเบิ้มนั้นได้พูดคุยกับคุณกิติพงษ์นโรปการ อดีตผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ประจำกองปราบปราม โดยเขานั้นได้ส่งข้อความไปให้กำลังใจหลังเกิดเหตุ ซึ่งผู้กำกับเบิ้มได้ตอบกลับมาสั้นๆว่าหนักเลยครับพี่หลังผ่านไปได้ 3 วันจากการตอบข้อความเมื่อวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมา ผู้กำกับเบิ้มจึงตัดสินใจจบชีวิตตนเอง